สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อไปสู่งาน One Piece Asia Tour Thailand นะครับ งานก็จะอยู่ที่ centralworld ชั้น 8 นะ ขึ้นมาถึงก็จะเจอกัปตันนะโบกธงโจรสลัดต้อนรับเราอยู่เลย ก่อนเข้างานนะครับเขาก็จะให้เราโหลดเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเล่นเกม เรากำลังจะเข้ากันแล้วนะ สวัสดีครับ การเข้างานก็จะมีนี่ให้เราลุ้นโฮโลแกรมว่าจะได้อะไร ฉากแรกก็คือเข้ามาจะเป็นโลกข่าว นี่คือจุดเริ่มต้นของ เรื่องราวทั้งหมดเลย สมบัติของฉันนั่นเหรอใครอยากได้ก็เอาไปสิไปหาเอาเลย ห้องแรกก็จะเป็นห้องที่แนะนำลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางนะครับ <laughs> ไอตัวนี้คือเหมาะกับที่รักมากเลยนะ มันชอบหลงทาง <laughs>
เอาจริงๆคนที่ไม่รู้จักตัวละครเรื่องนี้ยังรู้สึกอินกว่าผมอีกนะเนี่ยดูดิ สนุกใหญ่ โอ้สครบทุกตัวเลยดูดิ เนี่ยดูถ้า
ต้องเหลือแต่กางเกงในเหมือนแฟรงกี้ด้วย <laughs> ฮะ ไปดูห้องที่2กัน ห้องนี้จะรวบรวมใบประกาศจับต่างๆไว้นะ ชื่อภาคไล่ตั้งแต่ภาคเริ่มต้นจนถึงอาราบัสตาไปถึงสกายเปียไปจนถึงวาโนคุนินะครับภาคล่าสุดโต๊ะเขียนแผนที่ของนามินั้นรู้สึกคือทุกที่เขาก็จะมีป้ายเขียนว่าห้ามจับนะฮะ don't touch นะฮะ ทุกอัน ห้องถัดไป อาราบัสตาเราทำการ นะครับ บนแขนซ้าย ตอนนี้เราก็ได้เป็นพวกเดียวกับแก๊งหมวกฟางแล้ว นั่นมันหนุ่มบัมเบี้ยว <laughs>
เอากับเขาซะหน่อยนี่ไงสัญลักษณ์แห่งพวกพ้อง มาถึงห้องนี้นะครับก็จะเป็นการโชว์ความเทพของก็อดเอเนลนะฮะแห่งสกายเปียนะดูกันเลย
เดี๋ยวจะเป็นการทำท่าเลียนแบบตัวละครนะครับ เสร็จแล้ว แล้วหนูต้องเก่งมากกับการทำอย่างนี้แน่เลย โซนถัดไป โอ้เย นักแม่นปืนอุซบเหรอครับ
ใช่ครับ
ฉากนี้แหละ
ฉากนี้ที่เกือบแล้ว
ฉากนี้ฉันร้องไห้
どうもありがとう。僕は本当に幸せだった。君たちがいたから。
เมื่อกี้เป็นเสียงเรือพูดนะ
รอ
ใช่
นี่ก็จะเป็นฉากจำลองห้องขังของ S ใน Impel Down นะครับนี่ สำหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นเดรสโรซ่านะ ก็จะมีมินิเกมให้เราต่อสู้กับปลากระทิงนะ แล้วก็จะมีนี่ดอฟฟี่และกรงนกของเขานะ ดอฟฟี่กับคาตาคุริที่ตีกันอยู่ แล้วเราก็เดินทางมาถึงวาโนะคุนินะครับ ตรงกับวันเทศกาลเพลิงพอดีเลย ซึ่งในบริเวณนี้ก็จะมีงานวัดให้คนมาสนุกสนานเล่นเกมกันที่นี่ด้วย ตรงนี้ก็มีฉากที่ลูฟี่ต่อสู้กับไคโดให้เราดูด้วยนะครับ
จากโซนวาโนะคุนิมาจะเจอกับ โอ้ โคตรสวย
สวยมาก
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนะครับ ก็เป็นฉากการต่อสู้ในวาโนะคุนินะฮะ ขนาดใหญ่มาก ซึ่งชิ้นงานเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 100 กิโลเลย รายละเอียดก็แบบสุดยอดเลยลองดูนะฮะว่าแต่ละตัว เจ๋งขนาดไหน ฉากต่อสู้ว่าอลังการแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเจอนี่เลยลูฟี่เกียร์5ร่างเทพนิกะขนาดเท่าของจริง ขอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของโลกเลยนะ ที่เทพนิกะออกนอกญี่ปุ่นนะ มาถึงโซนสุดท้ายกันจริงๆแล้วนะครับ จะเป็นเหมือน exhibition การแสดงผลงานของภาพประทับใจในเรื่อง One Piece มาลงบน canvas นะฮะ จะมีฉากไหนบ้างไปชมกันเลย
ไปดูซิว่าเราได้โฮโลแกรมอะไร
อยากได้ตัวไหน คิดว่าอันนี้จะเป็นอันไหน
อุซป จมูกยาว
ใครชูชกเลย
ชูชก
ก็จะเป็น ตัว พระเอก
ลูฟี่เลยเหรอ
ลูฟี่เป็นตัว
ไหนดูซิ
ไม่ชอบตัวผู้หญิง
ขาดครึ่ง ซันจิ เอ ตัวนี้เป็นซันจิ อ่ะตาเขา ไอ้หนูว่าจะเป็นตัวไหน
ตัวลูฟี่
ถ้าเป็นตัวซ้ำอ่ะ <laughs>
อุ๊
จินเบ ปลาฉลามวาฬ
<laughs>
ตอนนี้เป็นสมาชิกคนล่าสุด ซันจิกับจินเบ ไปแล้ว